ห้า ห้า วันนี้ วันที่สาม กันยายน วันนี้ จะพาเที่ยว นะโชคดี โชคดีพา ทัวร์ โฮมออฟฟิศ นะครับ วันนั้นเสียงไม่ค่อยชัด อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน สามชั้น สองห้องนอน ทางลาดสำหรับ ขึ้นปูน ขึ้นวัสดุแล้วก็มี ลอกอันหนึ่ง อันนี้เป็นภาพรวม ของบ้าน หกคูหา สาม ชั้น สองบล็อกแรกนี่สามชั้น แล้วก็ สามสี่บล็อกหลังเป็น สองชั้น เป็นเข้ามาหน่อยหนึ่ง อันนี้ทำจากออฟฟิศเดิมนะครับข้างล่างนี้เป็น สองชั้นนี้เป็นออฟฟิศเก่า ด้านนี้ติดถนนใหญ่ เดี๋ยวด้านนี้จะเป็นขึ้นป้าย ด้านนี้สามชั้น เข้ามาเดินเข้ามา นี่เป็นออฟฟิศ เดิม ก็ยัง ของก็ยังอยู่ครับพักอาศัยอยู่ อันนี้เป็น บ้านอีกสี่คูหา ถ้ามาดูตรงนี้ สองห้อง แรกนี่ครับสองห้องแรก สองห้องแรกนี้สองบล็อกแรกนี่เป็นของพ่อ จิมก็สร้างให้พ่อกับแม่ สองบล็อกนี้ เป็น บ้านที่จะอยู่อาศัยของเรา ทาง เข้าทางนี้นะครับ ชั้นบน เป็นห้องนอน ฝั่งโน้น ข้างบนก็จะเป็นออฟฟิศ เป็น แบ่งเป็นห้อง เรามาดู บล็อกแรก ไปดิ อ่ะไปเข้าไป บล็อกแรก เป็นบ้านของพ่อนะครับ พ่อกับแม่ ห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนของคุณพ่อกับคุณแม่นะครับ เข้ามา ติดแอร์ built-in หมดเลยครับข้างนอก เข้ามาทางนี้ เป็นห้องน้ำ แล้วก็หลังบ้าน หลังบ้าน ข้างนอกเป็น Dirty Kitchen เป็นระเบียงนะครับ ขึ้นบันไดไปโชคดีขึ้นไป ขึ้นบันไดชั้นสอง ขึ้นไปลูกขึ้นไป อ๋อขึ้นไม่ได้นะนะ ขึ้นบันไดขึ้นมา เขากันเอาไว้มาตอนกลางคืนไม่ชอบขึ้นนี่ ขึ้นมา ขึ้นมา ชั้นสองก็เป็นห้องนอนสองห้อง ก็ของหลานสองคน ของหลานสองคน อันนี้ห้องนอนห้องน้ำ ออกมาเป็นระเบียงด้านนอก นี้บล็อกแรก ห้องนอนหลาน สองห้อง มีบันไดขึ้นมีประตูปิดแยกเป็นสัดส่วน หลังคาเมทัลชีท ห้ามิล บุฉนวน นี้เป็นระเบียง อันนี้บ้านเก่านี้บ้านเก่าก็จะ รื้อออกด้านหน้าก็จะเป็นเอ็นทานเป็นที่จอดรถ ครับ ฝั่งนู้น ก็จะเป็น เวิร์กช็อปเป็นโรงงาน โชคดีไปไหน มาตรงนี้ปกติจะปิดเมื่อกี้สองบล็อกแล้วบล็อกนี้ก็จะเป็น มีทางขึ้น อันนี้จะเป็นห้องส่วนตัว เป็นบ้าน สำหรับ อันนี้จะเป็นห้องนอน ห้องนอนใหญ่ main main bedroom main bedroom ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ main bedroom อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ใส่อ่างตรงนี้ ตู้อาบน้ำตรงนี้ กระจกตรงนี้ อ่างติดมุม ยากุชิ นี้ สองบล็อกนี่เป็นของ เรา ส่วนตัว ไปไหนมา ฮะ เอานี่มา ตรงนี้ก็จะปิดนะครับมาอีกสองบล็อก นี่เป็นชั้นสองของสองบล็อกแรก ก็ ทำไว้ห้องนี้ ห้องน้องออม นะประตูจะเล็กหน่อย ห้องพี่แมน ตรงนี้ก็ ทำเป็นออฟฟิศได้ครับ แล้วก็ ออกมาฝั่งนี้จะติดถนนใหญ่ ป้ายก็จะติดตรงนี้ ป้ายติดตรงนี้ ต้นไม้บางต้นก็จะเอา ไป อันนี้ห้องน้ำ ขึ้นในชั้นสาม ชั้นสามนี้ก็จะเป็น ฟิตเนส เป็นห้องประชุมใหญ่ โอ้ ลอยโชคดีขึ้นมาก่อนแล้วเนี่ย นะโชคดีมีรอยเลยเนี่ย ขึ้นไป ชั้นสาม นี่ครับ ก็จะมีห้องน้ำ หนึ่งห้องอเนกประสงค์ ห้องนี้เป็นห้องประชุมได้สบายๆ ในอนาคต ทำเผื่อเอาไว้นะครับ อันนี้ด้านหน้า ถ้ามอง ฝั่งโน้นเป็น เวิร์กช็อป เป็นทางเข้า ก็จะอยู่เหมือนเดิม แต่ฝั่งนี้ก็จะเคลียร์ บ้านหลัง นี้ก็จะเป็นที่จอดรถ ทางเข้า นี่ด้านหน้าของตึก ข้างบนก็จะ ใช้หลังคาเมทัลชีต บุฉนวน อันนี้ ถนน พนัส ไป บ้านบึง อีกหน่อยก็จะเป็นสี่เลน ป้ายก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราเหมา จิมเขาเหมา ค่าแรงช่าง ทั้งหมดก็ ล้านกว่าบาท ส่วน ของเราซื้ออุปกรณ์เราเป็นคนซื้อให้ ถ้ากำหนดหกเดือนแปดเดือน ช่างเราไม่ให้ เขาเอา ไม่ให้เขาเอาคนต่างชาติเข้ามามันก็เลยช้าหน่อย วางแอบขึ้นมาเนี่ยโชคดี เนี่ยรอยเต็มไปหมดเลยเห็นไหม อืม คืนขึ้นมาทำไมลูก อืม ตามลงไป ลงไปชั้นสอง สองสามเดือนน่าจะเสร็จครับ อันนี้โปรเจกต์ของ ภรรยานะครับคุณอมรทิพย์ เงินเขาเองทั้งหมดนะครับ เงิน เอ เอ สิบปีไม่เคยเอามาใช้เลย แล้วก็เงิน ส่วนตัว ที่ทำธุรกิจ ธุรกิจเดิมก่อนเราเข้ามา อยู่ เอ เอ ThaiRung กลการ รับ ต่อรถพ่วงรถเทรลเลอร์ ซ่อม ทุกอย่าง อันนี้จิมเขา บุกเบิกมาเองนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่กรุงศรี อ่าดูอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง ด้านนอกนี้ เป็นของญาติเขา ของเฮียดอง แกเลี้ยงป่า เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง วันนี้มา ใส่นี่ไว้เดี๋ยวออกไปถนนเหมือนเมื่อวานมานี่ก่อน อันนี้มานี่นี่ มานี่เลย อ่ามานี่ก่อน ใส่โซ่ก่อนเดี๋ยว <laughs> นี่ เดี๋ยวเข้าไปสิ มานี่ก่อน เออเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูใหม่ นี่ บล็อกแรก จิมเขาปลูกบ้านปลูกห้องนี้ให้พ่อ ตรงนี้เป็น เราทำเหมือนทาวน์เหมือนโฮมออฟฟิศ เป็นบ้านอยู่อาศัย แยกเป็นสัดส่วน หกคูหาอันนี้สองคูหา ไอ้สองสองคูหาหน้าของ ให้พ่อกับแม่อันนี้เป็น บ้านส่วนตัว เรื่องนี้ ก็จะเป็นสองห้องแรกนี้จะเป็น ให้พี่แมน นะฮะ เรายังนอนอยู่นี่ครับนะ นอนอยู่กับพื้นเนี่ยครับ ช่างก็ทำไปแล้วก็ดูแลไปด้วย จริงๆมี บ้านที่อู่ทองมีบ้านที่สยามคันทรีคลับมีบ้านสองสามที่ แต่ มันไม่สะดวก คุณเขา ยอมนอนเฝ้า ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหน เพราะถ้าไม่อยู่วันหนึ่งเดี๋ยวมีอะไรผิดพลาด ครับเดี๋ยวพา โชคดีไปเข้าที่แล้วนะ เดิน อันนี้มานี่ ที่นั่งประจำ นั่งประจำนะ อ่ะเอาลง เอาลง อ่า อีอีอี พิทบูหนึ่งขวบ พี่มนให้มานะครับ พี่มนดาราช่องสาม อ่ะ ครับ <coughs> มีทางเข้า มีเวิร์กช็อป เดือนหนึ่งก็ห้ากันครับ สบายสบาย จ้างช่างเหมา มีหัวหน้าช่างอยู่คนหนึ่ง สองคันนี้เสร็จแล้ว คันนี้ของพนมรุ้งขนส่ง ของเฮียสอน ที่คนไปกรุงเทพด้วยกันเมื่อวาน เสร็จแล้วครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ โอเคไหมครับ นี่ครับฝีมือของ ThaiRung กลการนะครับ ท่านที่ ซื้อประกันแล้ว มีธุรกิจจะต่อรถ ทุกชนิดบอกได้ ต่อรถแล้วซื้อประกัน ก็ ลูกค้าเราก็ อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ดูแลลูกค้า ได้ทั้ง รถใหม่ทั้งอะไรพรบพร้อมประกันชีวิต นะครับ อันนี้ส่งมอบวันนี้ครับ เดือนนึงก็ประมาณสี่ห้าคัน ช่วงนี้ ช่วงช่วงคสช ถ้าเมื่อก่อนก็ เดือนละสิบคันได้ ตัวนี้ ภรรยาผมเขา ก่อตั้งขึ้นมาเองครับ ก็เลย ถึงจะทำ เอ เอ แล้ว เราก็ไม่ได้ทิ้งตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นรายได้ แล้วก็กลุ่มลูกค้าเก่าก็เยอะ กลุ่มลูกค้าเก่าก็เป็นเจ้าของกิจการ บริษัทขนส่ง ซึ่งก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับ ลูกค้าเราครับ เราก็ดูแลกลุ่มลูกค้านี่ ทาง อีสานทางบุรีรัมย์ สุรินทร์ ทางนี้น้องชายก็ทำ มุ้งลวดเหล็กดัด ทางนี้อีกสองตัว ไมโล ไมโลกับ เสาก๊วย มานี่เลยไม่นี่เลยเข้าที่มามา นี่ที่นอนของ โชคดีเขา สะอาดไหม อ่าเดี๋ยวได้เวลากินข้าว เก็บก่อน เมื่อกี้ไปโดดน้ำมาเนี่ย ลอย เปื้อนเลย อ่าโอเค บ๊ายบายก่อน สวัสดีก่อน นั่งลงนั่งลงไม่จะออกไปอีก สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนนั่งลง นั่งลง ดื้อเนี่ย เฮ้ย นี่